ครับผม ก่อนอื่นก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ผมสิพามา อ่าเบิ่งตูดปั๊มครับเบิ่งเบิ่งกองไส้ มาล้างกองไส้กันครับ <coughs> เห็นบ่ครับ สิแนมยากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สิเบิ่งกองไส้ อยู่วางเลย นี่นี่ครับ เห็นบ่ครับอยู่ปลายประแจผมนี่ สิแนมยากเนี่ยเดี๋ยวผมจะขันเอาไว้เบิ่งครับ ถือยากเนี่ยครับโทรศัพท์ เห็นบ่ครับ ฮะ แนวนี้ดีครับนี่ เบอร์สิบเจ็ดครับกองไส้ นะผมคันให้เบิ่ง นี่ คันออกแล้วครับแต่เราต้องแหวนครับมันจะมีแหวนทองแดง เห็นบ่ เนี่ย มันไหลออกเลย อันนี้ดีครับมันจะมีแหวนทองแดง เนี่ย มาเบิ่งกันครับดึงมาให้เบิ่ง เนี่ย เห็นบ่ครับ เอาว่า เย็นบ่ครับ แหวนทองโตครับหน้าหลัง บ่แม่นทองแดงครับเป็นแหวนอลูมิเนียม เดี๋ยวสิมาล้างกันครับค่อยๆล้างค่อยๆเช็ดครับ มาเดี๋ยวผมล้างให้เบิ่งครับ นี่ครับ ผมล้างให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเราหายังขันออกกันครับ ครับมันจะเป็น ปาก เขาเรียกยังก่อน มีเขี้ยวอยู่ครับ ขันออกครับ เนี่ย เป็นเกลียวมันครับ เนี่ย ก็ถือว่าบ่ สกปรกปานใดครับ แต่ก็มีอยู่ครับนี่ เศษสกปรก เพราะว่าในถังมันก็มีกองอีกชั้นหนึ่งเรือนครับ มันก็มีกองอยู่ในถังเรือน เดี๋ยวสิมาล้าง บ่มีโอลิงครับ เป็นแหวนอันนี้เลยครับ เป็นแหวนอลูมิเนียมสองตัวครับหน้าหลัง นี่ครับ ควรสิล้างดูครับน้ำมันสกปรกครับ อืม นี่ครับ แหวนตัวสำคัญบ่ อ่ะแหวนตัวสำคัญครับใส่ตัวใดก็ได้ นะมามาล้างกันครับ ใส่เบนซินเลยครับล้าง ก็ถือว่าดักฝุ่นได้ระดับหนึ่งครับก่อนสิเข้าหัวฉีดก่อนสิเข้าไปตรงปั๊ม ในถัง ในถังก็มีกรองตัวหนึ่งครับแล้วก็มา เข้ากรองไส้ครับแล้วก็ไปผ่าน แล้วก็ไปผ่านกรองกรองใหญ่ครับกรองกรองดีเซล ลูกใหญ่ครับก่อนสิเข้าไปหาหัวฉีดครับก็ พุ่นละครับสามขั้นตอนแล้วครับในการดักฝุ่น เป่าให้แห้งมา เรียบร้อย มาครับผม ประกอบขึ้น เช็คมันดีๆครับ เรียบร้อยสะอาด เยี่ยมอ่องครับเอากับประกอบขึ้นครับ มันจะมีเกลียวครับ นี่ครับ เอาขันเกลียวมันเข้าครับ อืมขันพอสำนึงครับ ล็อกนิดนึงครับ แหวนตัวแรกครับ ใส่เข้าไปเลย แหวนอลูมิเนียมคือกันครับ ตัวนี้เขาก็ยังมาใส่อีกด้านหนึ่งครับ มาแต่ประกอบกันครับมัน ผมจะพาไปประกอบ นี่ครับเขาก็สิ ล้างทำความสะอาดไปแล้วครับตัวนี้ สวมไปแล้วครับด้านนี้ อืม ถือยากแน่ครับ แป๊บนึงครับ มาครับมาใส่กัน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเช็ดหน้าแป้นมันครับ เอาเขาไล่เดือมันครับ กรองดีเซลเปลี่ยนแล้ว มาล้างกรองไส้กันครับ เหลือแต่กรองในถังครับบ่ได้ทันได้ล้าง ฮะ ไปองศานี่ ร้อนครับ เรียบร้อยครับพอตึงๆมือ ครับผม สำเร็จแล้วครับเสร็จสิ้นภารกิจ ขอบคุณหลายๆครับเจอกันใหม่ สวัสดีครับ